คุณพิธาอาจไม่ได้เป็นนายกเพราะเหตุผลนี้ครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีครับว่าก้าวไกลนั้นเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ มีก้าวไกล มีเพื่อไทย ประชาชาติไทย สร้างไทย เสรีรวมไทย และพรรคเป็นธรรม รวมทั้งสิ้น 310 เสียงครับ ซึ่งถ้าเหตุการณ์ปกติเหมือนสากลโลกนะครับ 310 เสียงเนี่ยถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ เพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยมีแค่ 190 เสียงเอง แต่ปัญหาคือสวครับ สวเนี่ยโยนว่าให้ไปรวมสสมาให้ได้นะครับ 376 เสียงครับ แล้วก็บอกได้ว่าอย่ามาพึ่งสวนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะโหวตไปในทางเดียวกัน ก็คือโหวตไม่รับนั่นเองครับ เท่ากับว่าตอนนี้ทางพรรคร่วมเนี่ยขาดอยู่ 66 เสียงครับ ซึ่งถ้าก้าวไกลเล่นง่ายนะครับ ง่ายมากเลย ก็แค่ไปชวนพรรคภูมิใจไทยมาครับ เพราะว่าเขามี 70 เสียงครับ แต่ว่าก้าวไกลแล้วก็พรรคร่วมเนี่ยมีจุดยืนเหมือนกันคือไม่เอากัญชาเสรี ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเลยนะครับ ถ้าก้าวไกลเนี่ยยอมหลับตาข้างหนึ่งให้รอบนี้มันจบไปก่อน ได้ภูมิใจไทยมา 70 เสียง เสียงก็เกินแล้ว ยอมเรื่องกัญชาเสรี แล้วอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยค่อยไปแก้กฎหมายก็ได้ ซึ่งผมก็เชื่อว่าคนส่วนมากนี่เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่จะได้มากับที่เสียไปเนี่ยมันคุ้มค่ามากครับ แต่ก้าวไกลเนี่ยจุดยืนเขาชัดเจนครับว่าเขาไม่เอากัญชาเสรี ไม่เอาพรรคที่เคยสนับสนุนเผด็จการ ก็เลยทำให้ก้าวไกลเนี่ยต้องไปหาเสียงสวมาให้ได้ 66 เสียงครับ จากสวทั้งหมดที่มี 250 เสียง ซึ่งเราก็รู้กันดีว่ามาจากไหนนะครับ และหลายคนเนี่ยก็ออกมาพูดชัดเจนแล้วนะครับว่าจะไม่โหวตให้ บางคนก็จะงดออกเสียง ซึ่งงดออกเสียงนี่คือไม่ดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสว 250 คนทุกคนเนี่ยควรจะต้องฟังเสียงประชาชนและต้องโหวตให้นายกพิธาครับ เงินเดือนสว1คน เดือนละประมาณ 110,000 กว่าบาท อยู่กัน 5 ปี แปลว่าใช้เงินภาษีพวกเราเนี่ยไป 1,700 ล้านบาทครับ แต่พวกเราเนี่ยสามารถโหวตกดดันสวได้ครับ ด้วยการสแกน QR Code นี้นะครับ คุณมีเวลาถึงเที่ยงวันที่ 18 พฤษภาคมเท่านั้นครับ โดยการโหวตนั้นง่ายมาก ใช้เวลาไม่เกินนาทีหนึ่งเสร็จแล้วครับ ส่วนใครสแกน QR Code ไม่ได้นะครับ ให้ไปที่โซเชียลมีเดียของผม ทุกแพลตฟอร์ม มีลิงก์ให้คุณกดได้ครับ
เช่นแอปนี้ครับ คุณแค่เลื่อนลงมาครับ คุณก็เจอแล้วครับลิงก์กดเข้าไปครับ แล้วคุณก็กด follow link เขาก็จะถามคุณครับว่าคุณเห็นด้วยไหมว่าสวเนี่ยควรเคารพเสียงประชาชนนะครับ ถ้าเห็นด้วยกดเห็นด้วย แล้วก็กดลงมติครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ
ช่วยกันโหวตเตือนสติสวหน่อยครับ ว่าประเทศนี้ไม่มีใครใหญ่เกินประชาชน